สวัสดีนะครับเพื่อนๆมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับโอมจากช่องโอม My Life Fishing นะครับ วันนี้นะครับผมมีนัดนะครับจะไปตกปลาที่บ้านแพ้วครับกับน้าเบนซ์กับน้าใบนะครับ ก็ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่นนทบุรีครับกำลังจะออกจากที่บ้านตัวเอง นะครับก็กำลังจะเดินทางไปที่บ้านแพ้ว นะครับถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจและติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกัน นะครับถ้ายังไงเราก็ไปพบกันที่หน้างานครับผมไป โดนแล้ว โอ้โหมาโฉบเลยนะ ได้นะครับตัวแรกนะ มีไซส์เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปใกล้ๆก่อนนะครับเดี๋ยวขยับไป เอา gripper แป๊บหนึ่ง ถือ นี่ฮะ ได้นะครับ นี่ ไซส์ตึงๆเลยนะฮะตัวนี้ก็น่าจะ ครึ่งโลได้อยู่นะครับ กัดนะครับ เหยื่อยางชุ่มคอแต่ไม่รู้เหยื่อหายไปไหนนะครับโดนเต็มๆนะครับตัวเบ็ดนะฮะ โอเค นี่ฮะสวยเลยฮะดู โอเคครับผมเยี่ยมฮะนี่ได้แล้วตัวแรกนะครับชะโดเอ้ยไม่ใช่ครับพูดผิดช่อนตัวแรกของปีนะครับตัวนี้นะฮะตัวแรกของปีนะครับปี68ของผมนะครับก็มีไซส์ประมาณน่าจะเกือบครึ่งโลได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับไป โดและ กระสงว่ะ กระสง โดนแล้วนะฮะ กระสงนะครับ นี่ก็ไซส์สวยอยู่นะครับ แต่กัดตึงเลยฮะก็น่าจะเหมือนปลาชาร์จนะครับก็เลยลองส่งนิดนึง นะครับแล้วก็วัดนะครับมีไซส์เลยกระสงนะฮะ โอเคฮะ ผลงานนะครับก็คันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าบาซอนจับคู่กับลอก อัลฟาแอร์นะครับ ฮะ
ติดหน้าอมขึ้นไปด้วย
อะไรนะ
จะได้มีช็อตติดหน้าอม สีเราข้างด้วยเหรอ
เนี่ยเราผมแรกมันตึ้งนึงครับผมว่าคิดว่าโดนต่อป่ะตึ้งแล้วผมก็ลองเช็คสายดูเห็นสายวิ่งออกขวาไปแล้วใช่เลย ฮะ
ตีได้เนี่ย
อ๋อ
นะ เอาแสงสวยๆพระอมมายืนฝั่งนะ
เดี๋ยวนะ
มันแทงหน้าดิ
เดี๋ยว
แง่นะอมหันหน้าตรงนี้ถูกละ
เฮ้ยผมใช้ gripper ดีป่ะวะเนี่ยมี gripper อยู่
โอเคนะหนึ่งสอง
เดี๋ยวป่ะ ครับผมเอาแล้ว
เอ้ ยนะโอมนะครับนี่มาแล้วมาแล้ว
นี่ กาสง มีไซส์เลย
กระสงนี่ โอ้ไซส์ใหญ่ว่ะ
สวยนะ
ผมว่าตัวนี้มี 3-4 ขีดว่ะ
น่าจะอาจจะเป็น 3-4 ขีดได้นะครับก็
กระจุ่มคอนะครับ
อย่าชุ่มคอมาตรฐานเลยผมใช้ชุ่มคอเดียวฮะ นี่ฮะ
เรียบร้อย
สวยงาม
โอเคครับไปเดี๋ยวตีกันต่อครับ
ไป ครับผมได้ครับ <laughs> โอ้ยหลุด ปลาช่อนหลุดเลยหลุดตรงนี้ ฮะโอ้โห เอ้ย กระโดดหลุดเลยฮะ อะไรอะไรมึงไอ้ใบ ไม่ต้องสอนกูไอ้เหี้ย <laughs> สอนกูด้วยนะ เหี้ยเบี้ยว ใส่เท่าไอ้ใบเนี่ย ไอ้มันลอยขึ้นมาบนดินเลย ไอ้ห่า หลุดพอดีเลยไอ้สัตว์เอ้ยคิดว่าจะหลุดอีกแล้วจะหลุดทั้งวันเลย คิดว่าจะหลุดทั้งวันในชิบหาย ใส่เข็มได้ครับอันนี้เก็บฮะ เชี่ยวัดหลุดทั้งวัน โดนแล้วนะเบน โอ้โห หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว ถ้า <laughs> เป็นอย่างนี้ทั้งวันในเย็ดเค นี่ผมเอา line stopper ออกเลยนะส่งแบบ ไม่ต้องมี line stopper นะ เออ นี่ส่งแล้วนะส่งด้วยนะ โดนนี่สัตว์แต่เนี้ย อุ้ยหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ย กระสงกระสง
เยอะจังวะพอ
เหี้ยอะไรวะ
ดูดีๆดิ
โอ้ยนี่ส่งทะลุหมดแล้ว เปลี่ยนตัวเบ็ดแม่งเลยเหี้ย
ตัวเบ็ดไม่ดีเปลี่ยนเลย ถ้างั้นอ่ะ
กระสง
ว่าเป็นที่ตัวเบ็ดแล้วแหละ
ทะลุขนาดนี้เราออกมาจากเหยื่อขนาดนี้เลยเนี่ย
เออเห็นหลายรอบแล้วนะ ผมว่าตัวเบ็ดไม่ดีตัวเบ็ดอาจจะคมน้อยลงอ่ะ หมดคมหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ไงกระสง เห็นตัวเลยติดจะยกขึ้นมาอยู่แล้วแต่ตัวมันไม่ใหญ่หรอก ตัวเล็ก
ผมจะเล่นกระสูบแล้ว มีก็ดีช่วยชีวิตไว้หนึ่งตัว
ครับผมตอนนี้ก็ตกปลากันเสร็จเรียบร้อยกินข้าวแล้วครับก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้ว นะครับซึ่งบ้านผมก็อยู่นนท์ตอนนี้ก็อากาศเย็นมากนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ตกปลาก็จบไปแล้วนะครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่นะครับในครั้งหน้านะครับว่าผมจะไปตกปลากันที่ไหนต่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ